ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาติดตาม สาวเคียนซาตัดยางอย่างไรให้ออกดีอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ค่ำคืนนี้ก็ ฝนตก แล้วก็ มาตัดกลางวันกัน เอาแบบเร่งบานๆว่านะเร่งภาษาบานเรา นี่วันนี้ตัดเช้าไหนเลยน้องสาวเคียนซา
สาวซ่อง
ตัดเช้าตีซ่อง นี่ก็คือว่า
เพลงอกหัก
ตัดหน้าที่ซ่องเพื่อว่ายางมันออกดีให้ทันกับ ค่ายยาง เพราะว่ามันเป็นยางแก่แล้วแต่ว่าพร้อมแต่ว่า
สุดดีใจ
อี อีโขนเลย
ได้มาเจอแม่คน
สักปีสองปีก็โขนเลยแต่หน้ายางยังมา
สวยมองข้าวเหมือนมวย
ยางตัวนี้ก็สามสิบกว่าปีแล้ว
จังสวยอะไรปะนี
ซึ่งจากที่ว่า
้ หมูคลิบ
เรา
ทางหน่อยจัง
ท่ายาเร่งก็เราไม่ต้องท่าเรามาตัดหน้าที่ซ่องเพื่อว่าเผื่อไม่หน้ามันยาวขึ้นแต่ถ้าว่าเราตัดหน้ายาวทีเดียวเลย
เลยคน ที่ต้องใจเหมือน
ตัดหน้ายาวทีเดียวเลยมันทำให้ตายนึ่งแต่ถ้าว่าตัด
ฉันใจตาจด
เบ่งเป็นชั้นแบบเนี้ย
ฉัน
ยางมันจะโอดีแหละก็มันไม่ตายนึ่ง
คว้าและมองว่าเธอเดินมากับใค
คำว่าตายนึ่งก็คือว่ายางมันจะไม่โอ ยางมันหดยางมันทุ่นไปเลย
ชายคนนั้น ที่เดินควงมันเป็นใคร
นั่นในตายนึ่ง เนี่ย เหมือนก็ผมเองกองนุ่มเกียนจา
ที่ทำใจ ฉันอกหัก
เออกองนุ่มทองแดงเองกันเนี่ย
ในห้า
ทำ ขี้
โอ
ทำขี้ไม้
้ ย มันเจ็บ
เพราะว่าควายนี้ก็รับเรือขี้ไม้
เหมือนถูกชก
ราคาก็อยู่ประ
เข้าตรง
ประมาณหนึ่ง
หัวใจนี
แต่ว่านั่นไงขี้ยางมันแข็งดี
้ เหมือนที่เบอร์เหมือนพลัด
ซึ่งก็เลยทำขี้ไม้
ที่
เนี่ยตัดหน้าจ้อง
จะนี่เหม็น มู
ตัดเราก็ไม่ต้องให้ขี้หน้าเอง
จีที่คอ
หน้าพอได้หอไม่เหลาว่างอี ถึงเวลาขนนี่
ลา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  ลาลาลา
เนี่ย
ลาลา
กันว่าก้นตกเรามาตัดป่าใดก็ได้
ลาลาลา ลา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 
นี่แหละต้องเอาเจ้าเกียนราตัดตัดมือเดียวไปเลย
ลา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 
นี่คนตัดยางมันก็อยู่แบบนี้แหละ
มันเจ็บ
ทำถือก็ได้ทำไม่ได้นำยางนี่ตัดป่าใดก็ได้ตัดไปเรื่อยๆ
เข้าตรงหัวใจนี้
ส่วนเองไม่มีเตาแก่แค่ได้อิดแต่ถ้ามีเตาแก่ก็ให้ตัดแต่กลางคืน
นุ่มที่
บางคนก็ว่าตัดกลางวันยางไม่โอแต่นี่เดี๋ยวว่าตัดตัดมาผมตัดมาสามสี่ปีอะ
เขาบอกคุณตักกลางวันขี้คลาน
ยางก็โอดีเรียบร้อย
ฉันใจตาจดจ้อง
ตัดได้ทุกวัน
ฉันคว้าและมองว่าเธอเดิ มากับใคร ชายคนนั้น
นี่ในโจกาเช้าได้ตัดเช้าเดียวเลย
ที่เธอห่วงมันเป็นใคร คนที่ทำใจ
ถึงถ้าว่าบางต้นนี่ว่าไม่โอ้เร่งๆเกินหรือว่าติดตายนึ่งแล้วเราก็จี้เอื้อมันจะทำให้ยางออกขึ้นมา
ว่า โอ
จี้เอื้อก็คือการตัด
้ย มันเจ็บ
ให้มีดขึ้นนั่นเอง จะทำให้ต่อน้ำยางที่อยู่ข้างบน
เข้าตรง
มันคาดสามารถ
ด้วยใจนี้
น้ำยางมันจะออกอีกครั้งนะ
เหมือนผิดเบอร์เหมือนเดินพลัด ลุ่มกีมันจัดช่วยสิ้นดีศึกครั้งนี
กลางวันก็ต้องใส่หมวก ปกป้องแต้งนิดอย่างเดียวใจหน้าดำเม็ด
้ คือผัวเธอ
เป็นการตัดหน้าที่ซอง
เพลง
ให้ห้างสักประมาณขุดหนึ่งได้เนี้ยสามสิบเซน ให้ห้างขึ้นมาประมาณสามสิบเซน ดูกันให้ตึงๆเลยวิธีการตัดมือเดียว อย่างเก๋เราทำใจเราถ้าน้อมเพื่อมันก็ต้องเสียดใหม่ให้มัน
พระพุทธองค์คงสอนไว้นะ
เป็นธรรมดา แต่จะทำให้ยางมันออกดี
มนุษย์เกิดมา ไม่พ้นความตายชีวิตไม่ใช่เรื่องง่าย
อย่าเล่นำยางทีเลย
ตายไปก็ไม่ขึ้นสวรรค์ ชีวิตนี
ลองสั้นไป้นิดนึงมือมันสั้น
มันยาวนานทรมานกันเหลือเกิน ชีวิตนี้จะต้องเดินอย่ามัว
ถึงเนี้ยบอกว่าตัดกลางวันถึงยุงมันมา ยุงมันมาเราทำหรือ นี่ไง
พระพุทธองค์คงบอกทุกครั้ง
มาดูที่ตูดกันเออหวาน เออก่อน
มนุษย์เรายัง
มันอะไร
ละโมบเกินไป
เนี่ยเราเอาตัวยุงเลยตัวยุงกันยุง
ทำดีถ้าพ้นความชั่วถึงตายไปจะได้ขึ้น
มัดกับสายยางแล้วก็กล้องที่อิ๋วไว้
สวรรค์
เพื่อกันยุง จะไปปลอดภัยด้วยไหวกำลัง
มันยาวนานกันเหลือเกิน
แต่ถ้าไหวข้างหน้าบางทีเราสูดดมเลยไปมั้ง ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนกัน
ชีวิต อย่ามัวเดินอยู่กับ
พอได้ มาติดตามเวลาผมโพสต์ ไอ้เรื่องอะไรอะไรไม่ไม่
พระพุทธองค์คงสอนที่หน้ามนุษย์เรานั้น
ครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
จำกันไว้ หากข้อนี้จะจงไว้
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ จะมาติดตาม
จะทำอะไร ก็จะ
สาวเคียนตาตัดยางอย่างไรให้ออกดีอีกครั้งหนึ่ง
บทสุดท้ายพระองค์บอกไว้
วันนี้
ให้มนุษย์
ค่ำคืนนี้ก็
สู่นิพพานไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่บุบสลา
ฝนตก แล้วก็ มาตัดกลางวันกัน เอาแบบเร่งบานๆว่านะเร่งภาษาบานเรา
ย สงบร่มเย็น
นี่วันนี้ตัดเจ้าไหนเลยน้องสาวเคียนตา
สาวสอง
เพลง อกหัก
ตัดเจ้าที่ซ่อง
ในห้านาที
นี่ก็คือว่า ตัดหน้าที่ซ่องเพื่อว่ายางมันออกดีให้ทันกับ ค่ายยาง
สุดดีใจ
เพราะว่ามันเป็นยางเก๋แล้วแต่ว่าพร้อมแต่ว่า
ได้เจอแม่คนสวยเขาว่าน้อง
ที่ ที่โขนเลย
ข้าวเหมือนมวย
สักปีสองปีก็โขนเลยแต่หน้ายางยังหมา
จัง ไปปะนี
ยางตัวนี้ก็ตามสิบกว่าปีแล้ว
จมูกนิด ข้างหน่อยช่าง
ซึ่งจากที่ว่า
ชอบ
เรา
คนนี้
ถ่ายยาเร่งก็เราไม่ต้องท่าเรามาตัดหน้าที่จ้องเพื่อว่าเผื่อไม่หน้ามันยาวขึ้นแต่ถ้าว่าเราตัดหน้ายาวทีเดียวเลย
เธอเดิน ตาจด
ตัดหน้ายาวทีเดียวเลยมันทำให้ตายนึ่งแต่ถ้าว่าตัด
เฝ้าและมองว่า
เบ่งเป็นจันแบบเนี้ย
มากับใคร
ยางมันจะออกดีแหละก็มันไม่ตายนึ่ง
ชายคนนั้น
คำว่าตายนึ่งก็คือว่ายางมันจะไม่โอ
ใคร
ยางมันหดยางมันทุ่นไปเลย
ทำใจ
นั่นในตายนึ่ง
ฉันอกหัก
เนี่ย
ในห้านาที
เหมือนก็ผมเองกองนุ่มเกียนดา เออซึ่งกองนุ่มทองแดงเองกันเนี่ย
มันเจ็
ทำ
บอก
ขี้ ทำขี้ไม้
เหมือนโดนชกเข้าตรง
เพราะว่าควายนี้ก็รับเรือขี้ไม้
หัวใจ
จากก้าก็อยู่ประ
เหมือนเบอร์
ประมาณ หนึ่ง
เหมือนพลัด
แต่ว่านั่นไงขี้ยางมันแข็งดี
ที่ จานวิมบูจ
ซึ่งก็เลยทำขี้ไม้
ี วิมบูจีพี่ก็
ตัดหน้าจ้องตัดเราก็ไม่ต้องให้ขี้หน้าเอง
ลาลาลา
หน้าพอได้หอไม่เหลาว่างอี ถึงเวลาขนนี้
ลาลาลา ลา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 
เนี่ย
ลา
กันว่าก้นตกเรามาตัดป่าใดก็ได้
ลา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 
นี่แหละต้องเอาเจ้าแกนตราตัดตัดมือเดียวไปเลย
โอ้ยมันเจ็บอก
นี่คนตัดยางมันก็อยู่แบบนี้แหละ
ชงเข้าตรง
ทำซื้อก็ได้ทำไม่ได้นำยางนี่ตัดป่าใดก็ได้ตัดไปเรื่อยๆ
เหมือนพี่เบอร์เหมือนเดินพลัด ลุ่ม
ส่วนเองไม่มีเตาแก่แค่ได้แต่ถ้ามีเตาแก่ก็ให้ตัดแต่กลางคืน
วิบูจีพี่
บางคนก็ว่าตัดกลางวันยางไม่โอแต่นี่เดี๋ยวว่าตัดตัดมาผมตัดมาสามสี่ปีอะ
ฉันใจตาจดจ้อง
เพราะว่าคนตัดกลางวันคลิบลาน
ยางก็โอดีเรียบร้อย
เอาแลมองว่าเธอเดินมากับใคร
ตัดได้ทุกวัน
ชายคนนั้นที่เดินกวงมันเป็นใคร
นี่ในโจ๊ก
ที่ทำใจ
เช้าได้ตัดเช้าเดียวเลย
ฉันอกหักในห้านาที
ซึ่งถ้าว่าบางต้นนี่ว่าไม่โอเร่งเร่งขึ้นหรือว่าที่ตายนึ่งแล้วเราก็จี้เอื้อมันจะทำให้ยางออกขึ้นมา จี้เอื้อก็คือการตัดให้มีดขึ้นนั่นเอง
เข้าตรง หัวใจนี้
จะทำให้ต่อน้ำยางที่อยู่ข้างบน
เหมือนพี่เบอร์
มันคาดสามารถ
เหมือนเดินพลัด
น้ำยางมันจะออกอีกครั้งนะ
ที่มันจะรวยสิ้นดี ศึกครั้งนี้
กลางวันก็ต้องใส่หมวก
หัวเธอ
ปกป้องแซงนิดหนึ่งเดี๋ยวใจหน้าดำเม็ด
เพลงสู่นิพพาน
ตัดหน้าที่ซอง ให้ห้างสักประมาณขุดหนึ่งแล้วเนี้ยสามสิบเซน ให้ห้างขึ้นมาประมาณสามสิบเซน ดูกันให้ตึงๆเลยวิธีการตัดมือเดียว
พระพุทธองค์คงสอนไว้นะ
อย่างเก๋เราทำใจเราตาน้อมเพื่อมันก็ต้องเชียดใหม่ให้มั้ง
มนุษย์เกิดมาไม่พ้นความตาย
เป็นธรรมดา แต่จะทำให้ยางมันออกดี
ชีวิตไม่ใช่เรื่องง่ายถึงตายไปก็ไม่ขึ้นสวรรค์
เนี่ยเล่นำยางสิเลย
ชีวิตนี้มันยาวนานทรมานกันเหลือเก
ลองสั้นไปนิดนึงิมือผมสั้น
น ชีวิตนี้จะต้องเดินอย่ามัวเพลินจงทำดี
ถึงเนี้ยบอกว่าตัดกลางวันนึงยุงมันมา
พระพุทธองค์ทรงสอนสั่ง
ยุงมันมาเราทำหรือ
มนุษย์เรายัง
นี่ไง
ละโมบเกินไป
มาดูที่ตูดกันเออหวาน
จงทำดีละตนความชั่วถึงตายไปจะได้ขึ้นสวรรค์
เออก่อน มันอะไร เนี่ยเราก็เอาตัวยุงเลยตัวยุงกันยุง มัดกับสายยางแล้วก็ข้องที่อิ๋วไว้
ชีวิตนี้มันยาวนานทรมานกันเหลือเกิน
เพื่อกันยุง จะไปปลอดภัยด้วยไหวกำลัง แต่ถ้าไหวข้างหน้าบางทีเรารูดดมเลยไปมั้ง
ชีวิตนี้จะต้องเดินอย่ามัวเพลิ
ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนกันพอได้
นทำ พระพุทธองค์ทรงสอน
มา ติดตามเวลาผมโพส
มนุษย์เรานะจงทำกำไร
ไอ้เรื่องอะไรไอ้เหล่ไม่ไม่
หากก่อนนี
ครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
้จะทำอะไร จะทำอะไรก็เจริญ บทสุดท้ายพระองค์บอกไว้ให้มนุษย์สู่นิพพานไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่บุบสลาย สงบร่มเย็น